วัสดีค่ะ Japlesaiha วันนี้นะคะ ก็ได้มาเป็นสะพานบุญให้กับพี่พัฒน์นะคะขออนุโมทนาบุญกับพี่พัฒน์ของเราด้วยนะคะ เจเปิ้ลกับตาชาติก็เดี๋ยวมาแจกแจ่วบองนะคะ ให้กับไอแม่บ้านนะคะ ที่มาทำความสะอาดนะคะ ของอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเนาะเดี๋ยวเราก็เห็นไปแซวก่อนไปแซวก่อนเราเห็นอยู่นะคะ ยังไม่ตายยังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่ เอาแจ่วบองมาแจกเห็นเพื่อนนั่งอยู่ก็เลยเอา <laughs> มารับมารับมารับแจ่วบองคนละกระปุกสิไปแจกทางอื่นต่อตาชาตินะคะ ก็เป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่ใจดีนะคะเนาะ
ของฟรีบ่หาแต่แม่ดอกมาโลดข่อยใส่แล้วผู้เจ้าก็ได้ก็ได้
ตาชาติก็พูดไม่ถูกหรอกก็ต้องใส่กันทุกคนนั่นแหละอ้าวนะคะ คุณหนิงนะคะ นี่ก็เพื่อนของเจเปิลเนาะอันนี้ก็แม่บ้านทุกคนนะคะ ที่ทำความสะอาดนะคะ อยู่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี
เดี๋ยวก่อนใส่บาตร
อ้าวถือว่านั่น30น่ะนะ
ฮะโอ้ยถูกจังไหนเด้ออ่ะบ๊ายบายขออนุโมทนาบุญกับพี่พัดด้วยนะคะไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปแจกปลาร้าต่อนะคะ ผู้ให้ก็เป็นตะล่ำตะลุ่ยนะผู้ให้ก็ได้โอ้ยผู้รับก็เป็นตะกินแสบกินนัวผู้ไหนแต่ละคนอุดมสมบูรณ์
ว่าสิเปิดซีอยู่เด้มันเปิด
เห็นปะเอาอีแม่นั่นสิ้นดึงดึงข้างๆออก
อันเดมันมีอยู่
ดึงข้างๆออก
นั่นแหละ
เดี๋ยวต้องรอสติกเกอร์กับเบอร์โทรยังไม่ทำเดี๋ยวต้องรอก่อนบ๊ายบายไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะเลยอีก5กระปุกเราไปแจกต่อนะคะ มาแจกแจ่วบอง แจกแจ่วบอง อีแม่แจกแจ่วบอง แจ่วบองแจ่วบอง แจกแจ่วบอง อยู่บ้านเดียวกันป่ะเนี่ยโอ้บ้านเดียวกันเอาบ้านเดียวกันนะคะโอ้โหขอบพระคุณค่ะตาชาติก็แจกแล้วไปต่อนะคะ แจกแจ่วบองขออนุโมทนาบุญกับผู้ใหญ่ใจดีนะคะไปต่อนะคะค่ะตาชาติก็นะคะ เดี๋ยวมาแจกนะคะ ชาวบ้านนะคะแล้วก็เป็นสะพานบุญให้กับพี่พัฒน์นะคะเดี๋ยวจะให้ตาชาติให้แม่ก่อนเพื่อน <laughs> ให้ยายถือให้คุณป้า
ขอบคุณค่ะ
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ให้ยายมี่ใช่หนาหนาวอ๋อบ่
ใช่มูนี่รูป10 ปุกหมดแล้ว
อืม ปลาร้าแจ่วบองนะคะ ปลาร้าแจ่วบอง ค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่พัดด้วยนะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุสาธุค่ะ เจ๊เปิ้ลกับตาชาติก็มาเป็นสะพานบุญให้แล้วนะคะ สาธุสาธุค่ะ สวัสดีค่ะ